แลกกับค่าน้ำมันบ่เนี่ย ใจ
นะครับ มาตอนเพิ่น
อ่ะเดี๋ยวไปสั่ง
ฮะ น้องง่วง ขอบใจเด้อ เจ้าซื้อหยังก็ค่อยลืมซื้อจ้ะล่ะ
สู้
น้องซุกบ่ โอ้ครับพี่น้อง ธรรมชาติเลย สบายดีสบายดี สบายดีอันนี้น้องน้องแสง บอกลุงดูแซ่บบ่ กินดู เออแกะกินนี่ แกะกินแกะกินบอกลุงเนี่ย นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินสู่กินครับพี่น้อง บ่แม่น ต้มไก่นะครับ สิต้มจิหล่อครับพี่น้อง ได้ของฝากแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแวะ เติมน้ำมันซะก่อนครับน้ำมันสิเบิดแหละ เดี๋ยวลุงปีเตอร์กับไอ้ก้าวสิเมื่อบ่ได้สบายดี เออ น้ำมันเบิดแล้วเมื่อมาแล้วสองไอ้น้องไงไปแห้งแล้วได้อยู่เมื่อเด้ เออบ่แม่นเสียใกล้เนาะ เห็นว่าก็ได้ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ ฮอดแล้วครับนี่ปั๊มน้ำมันนี่ ทางขึ้นหน้ากายคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปเลาะพุ่นละ แต่ว่าตอนนี้ขอแวะเติมน้ำมันซะก่อนเด้อ เพราะว่าน้ำมันเฮาหมดละ แวะไปใส่น้ำมันซะก่อน พี่น้องถ้าเบิ่งคนเติมน้ำมันเนี่ยครับคนนี้สิงามส่ำใด ฮอดปั๊มน้ำมันแล้วครับพี่น้องเติมน้ำมันซะก่อน สบายดี อ่า พนักงานอยู่นี่งามเด้อครับเด้อ บอกไว้ก่อน ว่าพนักงานอยู่ปั๊มนี่งามทุกคนเลย บ่มีคนขี้ร้ายจักคนนะครับพี่น้อง เติมน้ำมันได้ไหม ใส่ ใส่ใจ โอ้ยลืมลืมไข่ ลืมไข่แล้ว เอา มันสิเต็มแล้วเอาเอาให้มันเต็มถังอะไป
งับไปได้ระเบิดด้วยนี่
โอ้ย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  ยังไปไกลกันเลยพี่น้องเลย เป็นสิระเบิดใส่เฮาได้นี่ ตกลงมาเติมน้ำมันหรือว่ามาหาคนเติมน้ำมันครับพี่น้อง งามครับคันงาม ส่งกำลังใจมาให้ลุงปีเตอร์นี่ได้ครับนะ อยากได้เพิ่นเป็นนางเอก ซองของลุงปีเตอร์ขนาดเลยตอนนี้ เอาอันนี้ มอบให้น้องสาวกันนะครับเด้อ ซื้อมาต้อนเพิ่น ตลาด ตลาดพุทธวงศ์
แลกกับค่าน้ำมัน
แลกกับค่าน้ำมันบ่เนี่ย ใจ
นะครับ มาตอนเพิ่น
ถ้าเดี๋ยวไปใส่
ฮะ
ถ้าเดี๋ยวไปลิ้นใส่
โอ้ยก็ตั้งใจมาหาคักๆนี่แหละ ได้อยู่บ่ มาหาได้อยู่บ่
ได้ มาใส่น้ำมันก็ได้
ได้ โอ้ บ่ใส่บ่ได้บ่
ได้
ได้ พี่น้องครับ ซื้อขนมมาฝากเพิ่น แต่ว่า เพิ่นก็ไปซื้อมาคือกัน สงสัยสิร้านเดียวกันอีก แล้วก็บอกว่า เจ้าลองกินเบิ่งดู ขนมพุทธวงศ์เพิ่นว่า <laughs> เราเข้าแวะตลาดพุทธวงศ์คือกัน ขออนุญาตซิมเด้อครับเด้อ เพิ่นก็ไปตลาดมาคือกันครับ ขอซิมก่อน เขาฮ้องขนมหยังน้านี่ โซเซ โซเซบ้านเรา อื้อฮือ อร่อยขึ้นตาเลยครับคุณผู้ชม <laughs> แซ่บๆ น้องง่วง ขอบใจเด้อ เจ้าซื้อหยังก็ข้อยลืมซื้อเจ้าละ
ซื้อซุป
น้องซุกบ่ ตาฮักเลยครับ
ผักก็ซื้อเลยเนาะ
เติมน้ำมัน บ่ได้นั่งดอกครับ เบิดมื้อ เอานั่งซะ เดี๋ยวสิบ่ได้นั่ง พี่น้องเพิ่นก็มาเติมน้ำมันตลอดนะครับ สองสาวนี่ก็บริการดีขนาด เติมเข้าไป เติมใส่ Lamborghini ครับพี่น้องครับ เติมน้ำมันใส่ Lamborghini ขอบคุณน้องสุขแล้วก็น้องง่วงมากๆนะครับที่ ต้อนรับ ลุงปีเตอร์นะครับ เฮ็ดกับข้าวสู่กินแซ่บๆพี่น้องสองสาว
เอาเด้อ
เด้อ
เขาเอาเสีย ซิมก่อน
น้องม่วงน้องม่วง
แซ่บแล้วกิน
น้องสุกครับสวยป่ะ สวยแล้ว เพราะอันนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้ว
เกือบแล้ว เก้าโมงยัง เอาเด้อพี่น้องได้กินข้าวนำกันนะครับแซ่บๆอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันยมราชนะครับ แวะมากินข้าวกับน้องสาวครับ เพิ่นต้อนรับดีๆครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ขอกรุณาความพี่น้องอย่าเพิ่งมาเติมน้ำมันเด้อ ขอกินซะก่อน
ยามกินข้าว
ยามนี้เลยบ่ กำลังสิกินนี่เพิ่นอยากมาโลดบ่ โอ้เป็นจังซั่นเนาะ โอ้เป็นจังแซ่บเลยนี่ผัดข้าวห้องอีหยังนี่ครับ
ครัวผัก
ขั่วผัก ขั่วผักก็คือ
ผัดผัก
ผัดผักนะครับพี่น้องผัดผักใส่หมูนะครับ นี่ครับ ขั่วผักหรือว่าผัดผักใส่หมูนะครับแซ่บๆกลิ่นนี่หอมเลยครับพี่น้อง กลิ่นนี่หอมแบบ ยวนใจ นะครับ อาหารของคนตุ้ย ลุงปีเตอร์มาขนาดนี้ครับมันมันๆเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ลุงปีเตอร์ไม่กลัวแล้วครับลุงปีเตอร์มีของดี ไอ้ก้าวด้วย ครับผมอย่างเดียวเลย ที่เมืองมหาไชครับพี่น้องครับ กลับจากยมราชนะครับ กำลังแล่นผ่านเมืองมหาไช โอ้วิวงามขนาดพี่น้องเอ้ย ภูเขาไหม ขากลับก็งามขาไปก็งามครับ สุดยอด วิวเลยครับพี่น้อง เก็บให้ได้เบิ่งกัน ย้านแต่บ่ได้ออกมาเนาะ โอ้ย ย้านครับพี่น้องเอ้ย รถใหญ่ ขี่รถจักรนี่เสียวขนาดไหนครับเนี่ย ชีวิตยูทูบเบอร์ แขวนอยู่บนเส้นด้ายแม่นบ่บ่าวเก้า เออ ทางยากจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ทางนี่แบบโอ้ย อย่างคักเลย ไปแล่นไปก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ครับพี่น้อง ธรรมชาติเลย สบายดีสบายดี
ตังแตกด้วยวะ
สบายดีอันนี้น้องน้องแสง เนาะ อันนี้น้องแสงเลยครับเด้อ น้องแสงอันนั้นน้อง นี่ครับ น้องหักไอ้กาวเพิ่น น้องนุ่นสบายดีน้องนุ่น
โดยสบายดี
หากันมาฮอดบ่
แมนไล่หลังเดียวเลย
เออไล่หลังกันมาเลยเนาะ
เห็นแต่ในกระจก <laughs> เห็นแต่
บ่ อ่า
เห็นแต่ไวๆนะตั้งหน้าไว
โอ้อ่อนซ่อนบ้านเพิ่นครับพี่น้องครับ ถ้าคักวิวไหม ข้างเฮือนก็มี แบ้นำ พุ่นครับ ธรรมชาติขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบิ่งเฮือนเพิ่น หมู่บ้านนี้ลุงปีเตอร์เคยเดินทางมาซ่อยเหลือน้ำท่วม สมัยยังเป็นบ่าวโอ้หลายปีแล้วน้ำท่วมหนักเลย แม่นบ่แม่ น้ำท่วมแห้งเลยเนาะ น้ำท่วมคักเลยผมมีผม มาเอาเครื่องเอาของมาซ่อยนะขี่เฮือเข้ามาหานะ ที่มาที่มาสองคนแรกเลยนะ อืม
ๆนี่
คักๆเฮือนเพิ่นครับพี่น้อง เฮือนแบบโบราณนะครับพี่น้องครับ วันนี้เพิ่น เชิญมาเที่ยวเฮือนเพิ่น มาเยี่ยมมายามกัน พอได้ลึงได้แก่นพอได้ฮักได้แพงกันครับพี่น้อง นี่ครับเครื่องของขาย
น้ำมัน
ไอ้ก้าวครับเพิ่นพามาแวะหาน้องๆน้องฮักน้องแพงเนาะ
ครับน้องน้องเป็น
รู้จักลึงแก่นกันแม่นบ่
รู้จักกันแม่นครับ
โอ้เพิ่น เคยมา
มาดุพร้อม
มาดูมาบ้านนี่ฮะบ่ โอ้หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเก่าที่ไอ้เคยมาซอยเหลือในเก่าเอ้ย โอ้ย เพิ่นผู้เชิญเข้ามาผัดไปดีป้าเฮาซ้ำบัดนี้ ว้าย
เก่าคนมาตลอดเก่าคนเก่า ครับผม
มาเด็กน้อยเร็วๆ
มาตลอดอยู่
มาหา
มาเร็วครับ
ไอ้ก้าวเร็วๆมาเอาขนม
อยากกิน มาพี่ไอ้สิถามอยากกินขนมแบบไหนมาพี่รู้ไอ้สิ จัดการให้
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วกินขนมเร็ว
บอกดูฮะแม่บอกเขาดูฮะ
มาไม่ได้มาไม่นะ เดี๋ยว นี่
นี่
นี่ อืมเอาจับเลือกเอาเลย
อ่าโอ้พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะเอาบัตรที่นี่ พุ่นน่ะ เอายืนเข้าแถวซะก่อน จ้าสวยๆซะก่อนเด้อ เออ
เอาขอบขอบขอบใจเนี่ย
ขอบใจงามๆเด้อ
ขอบใจงามๆเด้ออ่า
เอาหนึ่งสองสาม
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โอ้บักนั่นก็ขอบใจคือกัน
มาหน่อยขอบใจ
มอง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 อยู่
อืม
เออ เอา
เอาขนมให้เด็กน้อย อัน
เอาขนม
แม่ไล่เนี่ยเท่าใดเป็นเท่าใด
ได้ขนมกินละเด็กน้อยก็ได้
เจ็ด
จะแพงครับพี่น้องครับ
สองพัน
ไอ้ก้าวเพิ่นมอบขนมให้เด็กน้อย ลูกหลานนะครับมาเล่นน้ำกัน
สิบสี่พัน
อืมนี่ก็คือกันนี่อยากกินขนมนี่ อืม
อาหารมาขนมเนี่ย เอาแล้วเลยค่ะขนม ไปบอกเรื่องขนม ไปซื้อมันกิน ซื้อให้
อืม
ได้ละขนมให้คนนั่งที่เนี่ย
ขอบใจ
แล้วขนมเลยละ
ขอบใจแล้วเนี่ย
ใจ
โดย
อืม
คนละห่อ
อ่าคนละห่อครับพี่น้อง
เป็นเท่าไหร่แม่ สิบแปดเนาะ
เอากินเลยไหมกินเลยไหมอยากเบิ่งว่านี่แซ่บอยู่บ่ บอกลุงดูแซ่บบ่
อืม
กินดู
เด็กน้อย
เออแกะกินดิ แกะกินแกะกินบอกลุงเนี่ย ขนมนี่มันแซ่บอยู่บ่ เออแกะให้น้องนำลูก โอ้อีหลากินแล้วเป็นไงแซ่บอยู่บ่ ฮะ
แซ่บ
แซ่บ ลุงกินน้ำอันหนึ่ง เออนี่พี่น้อง กินน้ำเล็กน้อยก่อน ขนมครับ โอ้ หวาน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 
ไปช่างหัวได้ละเด้อ
อืม แซ่บ
เด้ออีน่าไปช่างหัวเด้อ
นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินสู่กินครับพี่น้อง
บ่แม่น
บ่แม่น ต้มไก่เด้อครับเด้อสิต้มจิหล่อครับพี่น้อง เปลี่ยนแผนครับเพิ่นว่าต้มไก่ให้กินแซ่บๆสดๆน้ำร้อนๆเนาะเพิ่นว่า
ในเสียง
เปลี่ยนมาเป็น ต้มจิหล่อสดน้ำร้อนๆครับคั่วแห้งๆสดน้ำกัน
ตะไคร้
กินมึงในโตโตแล้ว
มันยังหมูสู
บอก
น้องแสงกับน้องนุ่นนะครับ แล้วมีกองทัพกำลังใจครับมาให้กำลังใจ
เอา
อันนี้มาให้กำลังใจครับสาวสาวสาว
นี่มดอยู่นี่นี่
จักปีละลูกนี่ฮะ
เจ็ด
เจ้าอายุจักปีละ
เจ็ด
เจ็ดเจ้าดิ
สิบ
อย่ามากัดนิ้วคอยเด้อ
สิบ
แปด
แปดเจ้าดิลูก
แปด
แปด
เอาผู้ได้ว่าเจ็ดเมื่อกี้นี่คือได้มีคนหนึ่งผู้เจ็ดเมื่อกี้นี่
นี่ แมนเออนี่
ตัวที่เอาลง
หลา
อันกระมังนี่คือตัวที่ เอาขี้ออกเนาะนี่เอาขี้ออกแล้ว
เลือดมันแดง
ใส่ขี้เขาเรียก
นี่เก้าปี
ไอ้บอกกินเด้อใส่ขี้นะ นะเห็นบ่ ขนาดอันแบ่มันยังบ่อยากกินมันยังเอะเอะเอะลองดูฮะ คันว่าสิกินที่รอมันเอะเอะมันว่า <laughs> นั่น โอ้ย ไอ้ก้าวเอ้ย
หญ้า นี่มันคือมันคือหญ้า
ครับผม
ที่รอนี่หาอยู่ไสแสง
เอา
บ่ฮู้เขาไปขุดเอา
อยู่บ้านนี่บ่
พูดเอาครับ
แม่นเขาไปขุดอยู่อุดม
อืม
ก็บ่ฮู้
โอ้ยฮู้จักแล้วล่ะวันบ่แซ่บนะ อืมสิว่าสิกินแกงจิหล่อจักหน่อยมันเอะเอะเพิ่นว่า บ่แซ่บ
ไก่ตัวขาหักค่ะคือคนเฮ็ด
มาแล้วครับพี่น้อง
คนเฮ็ด
ขั่วแห้งๆสดครับ โอ้ได้การเลย นี่ครับต้มไก่ครับพี่น้องมามามา
สารมาก เสียงคือตัว
ฮะ
หาไก่คนเด้อ
นี่เวะเวะก็ได้นี่นี่
ครัวได้ใส่เด้อ ครัวได้ใส่เด้อ
เอาเบียร์นี่บ่ มาครับพี่น้องกินข้าว
ครัวได้ใส่เด้อ ไปครัวให้ได้ได้
เที่ยงกันครับพี่น้องครับ
เลยปะ ครัวให้ได้
เอามามามานี่ บ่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 มาไก่นี่นี่นี่ ที่รอนี่ไว้ พี่น้อง กินแล้วนี่
ต้องดอก
เอา เขาเห็นมันยากเหมือนกันเมื่อกี้
พี่น้องลุงปีเตอร์โจกข้าวก่อนแล้วเด้อ
ได้ดอกเอาไว้มากินเท่าหน้า
มีเทือหนาอีกวะ
เทื่อหน้ามื้อใด
อืม
ชิมข้าวอีเสียงก็แซ่บอ่ะ
ฮะ
ชิมมาข้าวซาเสียง เข้าเข้าเฮือน
เอาดูเอาดู
มันเป็นไรรสชาติหวานบ่
เฮาค่ะมันแข็ง เข้าอันนี้ค่ะมันมันแข็งเข้าอยู่เฮือนค่ะแบบ มีแต่ไปเอาเข้าเฮือนเออพาย
บ่ มามามาซิมก่อน โอ้ยหัวมัน
มามัน
พี่น้อง
นัวแซ่บ
มาเด้อครับเด้อ กินนำกันเด้อแซ่บๆ
หน่วย
อือหือ
เบาหวานตาย
นี่ของแท้ครับ
มาเสียงสิเสียงก่อน
ขั่วแห้งๆสดนี่ของแท้
แดงสด
หัวคุยให้สุดเสียง
ขอบใจเลย
ชิมเสียง
ขอบใจที่ชวนไอ้มากินข้าว
เสียง
แซ่บๆอยู่นี่ น้องแสงน้องนุ่นเด้อ บ้านนากอกเนาะ
ต้องไก่เสียงมาเฮือนเสียง
บรรยากาศ มาบอกเก้ามา
อันนี้คือต้มไก่บ้านเพิ่นมา เปลี่ยนเมนูเนาะก็ต้องดิ
ขั่วจิรอ อืม
อู้ เสียว
เสียใจ
อืม
อืม
กินนี้กินยาวแล้วก็กิน
ต้องหาตัวแปะๆน้อยๆนี่นี่นี่ ได้ครับจิรอ สุดยอดเลย กับข้าว อืม
อีแสง อีแสง อีแสงเฮ็ดใส่ใจมัน
อืม
ว่าสิต้มไก่ให้กินให้ตัว
เอากินให้เบิ่ง
ย่ำหัวนี่แตกกุบกับเลยนี่อืมหัวจิรอ
ยังตามันติบอก
อืม แตกเบิดกระโหลกมัน อืม อืม
อืม
แซ่บบ่
เจอใครก็ไม่ได้ปะ
อืมใครก็มาดิดปากน้องนุ่นว่ะ
อืม อันนั้นกระป๋องเปล่าเด้อนั่นนะ
ของแท้ของแท้
มา มาได้มากินเบียร์ซุยแน่ค้างไว้จะเมื่อคืนเนี่ยวะ เมื่อคืนเนี่ยนอนกอด
อืม
เช้ามาแล้วมากินต่อ
ครับ ตอนนี้
มะขามหวาน อืมกินแล้วเก่งประมาณไหนกินแล้วเขาอยากประมาณนั้น
น้องแสง ปีนี้น้ำท่วมปะ
ท่วม
ท่วมคือกันปะ
ท่วม
ท่วมหรือยัง
ท่วมแล้ว
ท่วมไปแล้วบ่นี่
ท่วมไปแล้วนี่เข้าตายเลย
อืมอันนี้เข้าตายนี่คือน้ำท่วมอันนี้
แม่น ดำได้มือหนึ่งมือที่สองก็น้ำท่วม
อืมนี่ลงแล้วเนาะ
แม่น
มีโอกาสรอดบ่
<laughs> น่าสิบ่รอด คือมันสมโตมันสิจำเลย
แซ่บดิ
อืมลอง
มันโทรมาเห็นครูจิรอก็คือสิไปกัน มันอยากไปลิ่นมันอยากไปลิ่นแล้วแม่ แล้วมาตัวว่าอันนั้นว่าไปแถวนี้
อืม
แม่เรียกให้ไป
สวย แซ่บ
แซ่บครับ
อืม
นัว
นุ่น
เนอะ
เสียไรกระตรุตรุงแปลว่าอะไร ลองเว้าดูลองเว้าก่อนเมื่อกี้นี่เว้าแบบเมื่อกี้
เว่าดังๆหูชินหนวกแล้วเนี่ยบ่ได้ยิน
เอาลองเว้าดูเว้าภาษาเจ้า
<laughs>
เอาเว้าภาษาบลูดู
ว่าบ่เป็นแล้ว
เว้าเมื่อกี้นี่
ว่าบ่เป็นแล้ว
เอาเร็วๆให้พี่น้องคนฟังนำนี่นะว่ามันว่าแบบใด
<laughs> ว่ากระตุนตุง
เอาอย่าเว้าดังๆแน่บ่ได้ยินเอาดู
บ่ได้ยิน
เว้าเว้าแบบเว้าใหม่ดูเว้าภาษาบลูน่ะ
แซงมาเว่าให้เราฟัง หูหนวก
เว้าเลยเด้อ อืมไม่ต้องอายดอกภาษาชนเผ่าเขาเนาะ เร็วๆเอาบ่ให้พี่น้องเพิ่นฟังจักหน่อยลองเบิ่ง แค่สองสามคำหนึ่ง
ว่าดังๆแม่หูบ่ได้ยิน
เออเอาดู
ตุ้งเลยวัน
การ์ตูนตุงเหรอ
ว่า เอาไว้ว่าให้มันเป็นคำอ่ะนะ
การ์ตูนตุง
กระตู้ตุ้ง
นี่คือหัวหนวก
หูหนวกบ่ได้ยิน